นักการเมืองเห็นแก่ตัวไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะมนุษย์ทุกคนล้วนมีความเอาตัวรอดเป็นธรรมชาติ แต่สิ่งที่ควรตั้งคำถามคือ ทำไมนักการเมืองที่ทุจริตหรือไร้จริยธรรม จึงยังอยู่ในอำนาจได้ คำตอบคือ เพราะประชาชนยังอ่อนแอ ประชาชนอ่อนแอไม่ใช่เพราะโง่หรือขี้เกียจ แต่เพราะถูกกดทับทั้งจากระบบ กฎหมาย โครงสร้าง และที่ลึกที่สุดคือ ความเชื่อที่ถูกปลูกฝัง ความเชื่อที่ว่าการเมืองเป็นเรื่องไกลตัว ความเชื่อที่ว่าพูดไปก็เปล่าประโยชน์ ความเชื่อที่ว่าบ้านเมืองจะดีได้ต้องพึ่งผู้นำที่เด็ดขาดไม่ใช่ประชาชน นี่ไม่ใช่ความเชื่อที่เกิดขึ้นเอง แต่มันคือกระบวนการทางอำนาจที่สะสมมายาวนาน ทำให้ประชาชนส่วนหนึ่งยอมรับความอยุติธรรมเหมือนเป็นเรื่องปกติ และอีกส่วนหนึ่งก็หมดแรงจะตั้งคำถาม เมื่อประชาชนถูกทำให้อ่อนแอ การตรวจสอบอำนาจจึงอ่อนแอตาม และเมื่อไม่มีแรงต้าน อำนาจที่ไร้คุณธรรมก็เติบโต ถ้าเราอยากเห็นการเมืองที่ดีขึ้น เราต้องเริ่มจากการไม่ยอมจำนนทางความคิด ประชาชนที่ตื่นรู้ไม่ใช่คนที่เกลียดนักการเมือง แต่คือคนที่กล้าตั้งคำถาม และไม่ยอมให้ใครใช้ความกลัวมาปิดปากเราอีกต่อไป ประเทศจะเปลี่ยนได้ก็ต่อเมื่อประชาชนเข้มแข็งพอจะปกป้องอนาคตของตัวเอง ไม่ใช่ฝากไว้กับใคร ไม่ว่าคนนั้นจะดูดีแค่ไหนก็ตาม